สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่
ร้องทุกข์กับบรรจงก็นำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับวันนี้มีชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนจากปัญหาโรงงานขยะ อยู่ที่หมู่ที่เจ็ดตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าโรงงานขยะตั้งอยู่ในพื้นที่เขตชุมชนนะครับส่งกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้าน ทำให้ชาวบ้านเนี่ยป่วยไม่สบาย ร้องไปหลายหน่วยงานนะฮะแต่ก็ยังไม่มีการแก้ไขได้อย่างถาวรนะครับ วันนี้เราส่งทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงนะครับคุณเนยณัชนิตก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบประเด็นนี้ครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะมีการร้องเรียนผ่านรายการนะคะว่าชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้เนี่ยได้รับความเดือดร้อนกันอย่างหนักกับปัญหาเรื่องของกลิ่นเหม็นจากโรงงานขยะในพื้นที่นะคะต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้จุดที่เนยยืนรายงานเนี่ยคือพื้นที่ชุมชนนะคะซึ่งด้านหลังถัดออกไปไม่ถึงหนึ่งกิโลเนี่ยจุดตั้งโรงงานขยะค่ะสิ่งที่ชาวบ้านเขาได้รับความเดือดร้อนคือเรื่องของกลิ่นเหม็นและเขาบอกว่าเขาทนสูดดมกันมานานมากๆกว่าสามปีแล้วนะคะเดือดร้อนกันอย่างหนักเดี๋ยวเราไปฟังเสียงในมุมของชาวบ้านในพื้นที่สะท้อนความเดือดร้อนกันหน่อยค่ะ
หลักๆเลยมันก็มีเรื่องกลิ่นครับรุนแรงมากแล้วอันดับสองก็ควันแต่ควันก็เขาก็ ไม่ไม่เท่าไหร่แต่กลิ่นเนี่ยเป็นปัญหาตรงๆเลยครับเวลาเขาผลิตปุ๊บควันมันจะออกจากปล่อง สูงๆขาวๆแล้วก็มีกลิ่นถ้าผลิตวันไหนปุ๊บกลิ่นมาเลยครับ
กลิ่นนี่แรงถึงขนาดที่ว่าอยู่ในบ้านแทบไม่ได้เลยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่ถ้าบ้านไหนมีแอร์ก็ ป้องกันได้ชั่วคราว บ้านไหนไม่มีแอร์ก็รับกรรมไปร้องเรียนไปอบต ก็ไม่ได้เป็นผลแล้วก็ไปที่อุตสาหกรรมจังหวัด อุตสาหกรรมจังหวัดก็ลงมาก็บอกว่าให้หยุดผลิต ผมเห็นให้หยุดผลิต ว่า จนจะแก้ไขไม่กี่วันมันก็ผลิตอีก อยากให้หน่วยงานที่ จากส่วนกลางจริงๆในหรือเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมลงมาแก้ไขให้ชาวบ้านจริงๆครับ
มันมากับลมมันก็จะเหม็นเหม็นกลิ่นส้มเหมือนผักดองเนี่ย มันเข้าจมูกมันจะแสบในจมูกแสบในโพรงจมูกมากแล้วก็เจ็บคอ ไอด้วย มันเริ่มตั้งแต่วันศุกร์เลยอืมก็เหม็นของมัน ยิ่งตอนเย็น เสียงเครื่องมันดัง อยู่ไม่ได้ บอกว่าอยู่ไม่ได้ ต้องมาหาลูก แกจะไม่ให้มันเหม็นให้มันอยู่ด้วยกันมีความสุขอ่ะ เวลาลูกทำงานมาอยากพักผ่อนเสาร์อาทิตย์มันจะมีกลิ่นเหม็นมามากเลย บ้านแม่ยิ่งไม่มีอะไรเลย ฝาโล่งๆ
กลิ่นเหมือนของหมักของเหม็นเหมือนรถเทศบาลนะครับ
รถขยะ
ใช่ครับ กลิ่นจะแรงและแสบจมูกมาก ถ้าคนแก่นี่บอกแสบจมูก ยายผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ต้องพานำส่งโรงพยาบาลนะครับ ก็ถ้าเป็นเด็กก็ เป็นหวัดเป็นน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเหม็นมากๆก็จะมีการไอเกิดขึ้นครับ อยากให้เขา แก้ไขเป็นรูปธรรมแล้วก็แบบถาวรนะครับ มีแนวทางที่ว่าแบบไม่เหม็นจริง ๆ แต่ผมว่ามันคงแก้ไม่ได้ ถ้าเป็นขยะมันก็ต้องเหม็นอยู่ดีครับ ถ้าเป็นไปได้คือ อยากให้เลิกผลิตเลิกโรงงานไปเลยครับ ขอความเห็นใจอยากให้หน่วยงานเกี่ยวข้องลงมาช่วยชาวบ้านจริงแบบจริง ๆ ครับเพราะชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมากครับ ก็อยากให้คุณบรรจงช่วยเป็น กระบอกเสียงให้ชาวบ้าน เรื่องความเดือดร้อน ให้ช่วยเหลือชาวบ้าน ให้หน่วยงาน ติดต่อหน่วยงานเรื่อง ผู้มีอำนาจต่างๆ เข้ามาช่วยแก้ไขให้ชาวบ้านหาย ได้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 รับ เรื่องนี้นะครับ
ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงประสานไปยังนายสมัยแสงทตานายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแห้งให้ข้อมูลว่าสำหรับโรงงานขยะดังกล่าวในพื้นที่ที่ถูกร้องเรียนนั้นยอมรับว่าตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมามีชาวบ้านร้องเรียนถึงความเดือดร้อนเรื่องของกลิ่นเหม็นรบกวนจากโรงงานอยู่บ่อยครั้งซึ่งที่ผ่านมาทางอบต.ได้รับหนังสือและลงพื้นที่ตรวจสอบข้อร้องเรียนดังกล่าวร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดับจังหวัดอย่างสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสระบุรีสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระบุรีอำเภอแก่งคอยอยู่หลายครั้งและได้มีการออกแบบตรวจแนะนำให้กับเจ้าของกิจการโรงงานดังกล่าวดำเนินการปรับแก้เรื่องกลิ่นโดยให้สร้างปล่องควันที่สูงขึ้นและทำม่านน้ำพื้นที่ล้อมรอบโรงงานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องของกลิ่นซึ่งทางโรงงานก็ได้ดำเนินการตามข้อแนะนำของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ปรากฏว่าปัญหาดังกล่าวยังคงอยู่และยังมีชาวบ้านในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนกันอยู่อย่างไรก็ตามขณะนี้ทางอบต.ยังไม่ได้รับหนังสือร้องเรียนฉบับล่าสุดที่ทางชาวบ้านมายื่นเมื่อวันศุกร์ที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาแต่จะให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบหนังสือฉบับดังกล่าวและประสานต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบข้อร้องเรียนอีกครั้งเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาแบบระยะยาวทั้งนี้ยืนยันว่าทางโรงงานดังกล่าวมีการขออนุญาตประกอบกิจการอย่างถูกต้องค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะด้านหลังเนี่ยคือโรงงานขยะในพื้นที่ที่ถูกร้องเรียนนะคะต้องบอกว่าอยู่ในพื้นที่ชุมชนก็คือถูกชุมชนเนี่ยล้อมรอบเอาไว้ทั้งหมดเลยแน่นอนว่าชาวบ้านในชุมชนเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนกันเรื่องของกลิ่นอย่างแน่นอนนะคะทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงค่ะมีการโทรศัพท์สอบถามไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีค่ะก็ได้รับคำตอบว่าขณะนี้นะคะทางจังหวัดเองทราบเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีการแต่งตั้งให้ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้และเดี๋ยวจะมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริงเกียรติศรีน้อยถ่ายภาพณัชนิตเทียนน้อยรายงาน
คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับส่งรายละเอียดข้อมูลของท่านที่จะร้องทุกข์กับบรรจงนะครับเข้าไปที่กล่องข้อความหรือ inbox ที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวนะครับส่งมาทางกล่องข้อความนะครับ คลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้นะครับ